น้ำสะอาดแน่นอน เพราะว่าไม่มีตะกอนตกอยู่ในถังงานนี้เป็นงานจัดระเบียบและวางระบบท่อน้ำใหม่ให้บ้านลูกค้าครับ งานนี้อยู่แถวถนนเคหะร่มเกล้าหรือเรียกว่าซอยมิสทีนครับ โดยงานนี้นะครับลูกค้าก็อยากให้จัดระเบียบท่อน้ำให้ใหม่นะครับในบริเวณของตัวปั๊มน้ำแล้วก็แทงน้ำครับพร้อมกับติดเครื่องกรองน้ำใช้เอาไว้กรองน้ำจากประปานะครับก่อนเข้าไปเก็บในแทงน้ำของลูกค้าที่มีอยู่ครับ โดยงานนี้นะครับผมก็จะวางเป็นสองระบบเหมือนเดิมนะครับก็คือระบบที่ใช้น้ำจากตัวปั๊มน้ำและระบบที่ใช้น้ำจากตัวประปาได้ปกตินะครับในกรณีที่ไฟฟ้าดับหรือปั๊มน้ำเสียครับโดยพื้นที่ที่มีจำนวนจำกัดนะครับผมก็จะพยายามจัดระเบียบท่อน้ำนะครับออกแบบออกแบบระบบน้ำและท่อน้ำนะครับให้กระชับพื้นที่หรือกินพื้นที่ให้น้อยที่สุดครับแต่ยังคงความเป็นระบบและคงความสวยงามด้วยครับและหลักสำคัญที่สุดนะครับก็คือเรื่องของความเข้าใจของผู้อยู่อาศัยหรือผู้ใช้งานเป็นประจำครับโดยผมเองนะครับผมก็จะพยายามออกแบบให้ใช้งานง่ายๆนะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยก็จะมีความทนทานสูงครับเพื่อให้ตอบโจทย์ในเรื่องของอายุการใช้งานที่นานขึ้นครับในงานนี้นะครับโจทย์หลักๆของลูกค้านะครับลูกค้าก็อยากได้พื้นที่บริ